ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว แต่น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง ก็ค่อยๆไกลจมลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไหร ทำไมอยู่ตรงใจ
นี่นะครับ แค่นี้นะครับก็มีไอเย็นๆนะครับ จากพัดลมนะครับ ไว้ดีดกีตาร์ร้องเพลงแบบชิลๆนะครับ อยู่บ้านนะครับ ไม่ต้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่งาน DIY นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา DIY นะครับ พัดลมไอเย็นนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเย็นในอุณหภูมิห้องของเรานะครับ ให้ลดลงนะครับ 10 องศานะครับผมตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนมากเลยนะครับ อยู่ในห้องแทบไม่ได้นะครับ เปิดพัดลมก็ร้อนนะครับ คลิปนี้ผมจะมา ทำพัดลมนะครับไอเย็นนะครับ DIY จากขวดน้ำพลาสติกนะครับผม ก็ได้นำขวดพลาสติกนะครับ มาตัด ใส่ไปที่พัดลมนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวขวดพลาสติกนะครับ เราจะตัด ตูดขวดออกนะครับผม มันจะมีรอยตะเข็บอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราหาคัตเตอร์นะครับ หรือว่ากรรไกรนะครับ ตัดตามขอบขวดนี้ออกเลยนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ทั้งสองขวด แล้วเจาะรูนะครับ ก็จะเจาะรูเว้นไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่เจาะ เราจะเจาะรูให้ทั่วเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นหัวแรงเจาะนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวแรงนะครับ ใช้ ตะปูปลายแหลมก็ได้นะครับ เจาะนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เจาะรูไปแบบนี้นะครับ ให้ทั่วขวดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจาะรูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองขวดแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะนำเทปพันท้ายนะครับ มารัดขวดติดกับพัดลมนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้เทป cable tie นะครับรัดไว้แบบนี้นะครับ อันเดียวก็อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำข้างหน้ากันต่อนะครับ ในส่วนของข้างหน้านะครับผมจะตัดกระดาษกลมมานะครับ วัดเท่า วงพัดลมนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัดขวดนะครับน้ำนะครับตัดขวดน้ำแบบนี้นะครับ มาใส่นะครับ ผมก็ได้ทำการตัดนะครับขวดน้ำแบบนี้นะครับมา5อันนะครับ ตรงปากขวดนะครับ แล้วก็จะทำการขีด วงกลมอย่างนี้นะครับเพื่อ ตัดกระดาษออกนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับตัดกระดาษให้เรียบร้อยนะครับเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็นำขวดพลาสติกที่เตรียมไว้นะครับมาใส่ แล้วก็หยอดกาวนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับใส่กาวนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะ มาใส่ไปที่ตัวพัดลมเลยนะครับ เจาะรูครับ ตอนนี้ที่ตัวพัดลมของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำ ขวด พลาสติกนะครับ เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ ให้แข็งนะครับ แล้วเราก็นำมาใส่ ตรงนี้นะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำขวดพลาสติกไปแช่น้ำให้แข็งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรานำมาใส่กันเลยนะครับ นี่เลยครับนำขวดพลาสติกนะครับ ไปแช่แข็งนะครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับ เย็นมากเลยครับ เย็นกว่าปกตินะครับที่เปิดตอนแรกอีกนะครับ คือพัดลมมันจะดูดไอเย็นจาก น้ำแข็งนะครับ ที่เราใส่ขวดพลาสติกไว้นะครับ มาเป่านะครับ อันนี้นะครับที่ทำไว้ก็ไม่ได้ทำไว้เท่ๆนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นการ ดึงดูดพัดลมนะครับ ดึงดูดลมนะครับ ให้มันเข้ามาในช่องนี้นะครับ มันจะพุ่งเข้าหาตัวเราโดยตรงนะครับ มันจะไม่กระจายออกนะครับ เย็นขึ้นเยอะจริงๆครับท่านผู้ชม เย็นป่ะ เย็นไหม
เย็น โคตรแรง ถ้าพออันนู้นสงสัยจะเย็นกว่า
ก็นี่ไง
เอา
ก็อันนี้ขวดน้ำไง แช่แข็งมาใส่ตรงนี้ ว้า
ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว และน้ำต ยังไหลนองสิ่งที่ประคอง จะค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไหร ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มใหม่อีกกี่หน นะ คน ใจ
นี่นะครับแค่นี้นะครับก็มีไอเย็นๆนะครับจากพัดลมนะครับไว้ ดีดกีตาร์ร้องเพลงแบบชิลๆนะครับอยู่บ้านนะครับไม่ต้องเปิดแอร์นะครับประหยัดค่าแอร์แล้วก็ค่าไฟนะครับ แล้วก็ ลด อุณหภูมินะครับความร้อนได้น่าจะได้ประมาณ10องศาเลยนะครับเพราะว่ามีไอเย็นนะครับออกมาจากขวดน้ำแข็งที่เราได้ใส่ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับน้องเค้กนะครับทำช่องใหม่นะครับ cover เพลงนะครับผม ก็ กำลัง ฝึกหัดร้องนะครับก็อาจจะดีดผิดๆถูกๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามน้องเค้กกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ